สวัสดีค่ะ พบกันกับชาวสุขนิยมอาจารย์ธนภรศาสตร์ธรรมชาติบำบัดนะคะ วันนี้มีคำถามมาค่ะ โควิดรอเตียงทำอย่างไรค่ะ โควิดรอเตียงนะคะ เรารู้แล้วว่าเราเป็นนะคะ หรือบางท่านยังไม่ได้ตรวจแต่แน่ๆแน่ๆฉันสัมผัสมา แล้วฉันรู้สึกเลยว่าอาการเนี่ยใช่ ปวดเข้ากระบอกตา มึนหัวปวดหัวมีไอมีน้ำมูก แน่ๆแน่ๆถ้ารู้สึกว่าแน่ๆแบบนี้นะคะ มาเริ่มกันเลยอย่ารอช้าไม่ต้องรอผลตรวจนะคะ เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน หรือว่าติดต่อโรงพยาบาลไว้อาจจะยังเตียงมาช้านะคะ เพราะว่าตอนนี้ผู้ป่วยมีหลายรายทำแบบนี้ค่ะ อาจจะไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะหนึ่งค่ะ เอาฟ้าทลายโจรมาค่ะ ทานเข้าไปค่ะ มื้อละนะคะ ก่อนอาหารนะคะ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนมื้อละ สี่ถึงห้า แคปซูลค่ะ ถ้าไซส์ประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัมนะ ตัวตัวใหญ่ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณสัก สี่ แคปซูลค่ะ แต่ถ้าคุณหนักกว่า ห้าสิบ กิโลกรัมก็เพิ่มเป็นสัก ห้า แคปซูลนะคะ ยกเว้นตัวโตโตจริงๆเนี่ยก็ค่อย หก แคปซูลนะคะ แคปซูลที่ว่าก็ไม่ใช่แคปซูล slim จิ๋วๆจิ๋วๆแบบนี้นะคะ เป็นแคปซูลไซส์ที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย มิลลิกรัมที่เขาเรียกว่าเบอร์ศูนย์นะคะ ยาฟ้าทลายโจรที่เราพูดถึงตอนนี้ก็คือยาฟ้าทลายโจรแบบบดผงหยาบธรรมดานะคะ ไม่ใช่เป็นแบบสารสกัด ถ้าเป็นแบบสารสกัดให้ดูวิธีการกินกับปริมาณการกินตามข้างกล่องของที่คุณซื้อมาเลยค่ะ ในขณะนี้เรากำลังพูดถึงยาฟ้าทลายโจรแบบผงหยาบนะคะ ที่ใช้กันทั่วไปในตอนนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ถ้าได้รับใน สาม วันถึง ห้า วันแรกนะคะ แล้วกินให้สม่ำเสมอนะ พบว่าอาการดีขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เป็นการรอเตียงที่มีประสิทธิภาพมากจริงๆนะคะ ถัดมาค่ะ รายการที่สองชื่อว่ายาจันทลีลา ยากลุ่มนี้เรียกว่าเป็นพาราของแผนไทยเลย เพราะว่าแก้ปวดหัว แก้มึนหัว แก้ปวดลดไข้นะคะ ใช้ได้หลากหลาย ใช้ได้ทั่วไป แม้ไม่มีปัญหาน้องโคก็ควรมีติดบ้านไว้ค่ะ เราไม่ต้องทานยาฝรั่งนะคะ ให้มีผลมีปัญหาต่อตับไตนะคะ ยาตัวนี้ค่อนข้างปลอดภัยกว่านะคะ ยาจันทลีลาเนี่ยสามารถทานได้เช่นเดียวกับยาฟ้าทลายโจรเลยค่ะ ก่อนอาหารนะคะ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะคะ ขนาดการกินก็อยู่ประมาณ สองถึงสาม แคปซูลค่ะ บางคนมีไข้สูงๆก็อาจจะไต่ขึ้นไปถึง สี่ ได้ ก็ตามขนาดน้ำหนักตัวนะคะ ก็ดูจากข้างกระปุกหรือข้างกล่องนะคะ ที่คุณซื้อมานะคะ เขาก็จะบอกขนาดทานไว้นะคะ อีกรายการหนึ่งค่ะ ยาห้ารากค่ะ ตอนนี้หลายท่าน รู้จักเขาแล้วนะคะ ยาเบญจโลกวิเชียรนะคะ หรือ ยาแก้วห้าดวงอันนี้นะคะ ยาห้ารากเนี่ยเป็นยากระทุ้งพิษนะคะ เมื่อรับเข้าไปแล้วเนี่ย ร่างกายเนี่ยไข้อาจจะไม่ได้ลดลง อาจจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำเล็กน้อย แต่ข้อดีของเขาก็คือเขาช่วยขับระบายพิษออกจากร่างกาย ภาษาโบราณใช้คำว่ากระทุ้งพิษ ซึ่งตรงนี้ ในรูปแบบของแผนโบราณเนี่ยเราต้องการที่จะให้ร่างกายขับพิษออกไปให้มากที่สุดเพื่อทำให้ฟื้นตัวได้เร็ว แต่ว่าการได้รับยาห้ารากในวันที่เป็นจนร่างกายทรุดโทรมมากแล้วหรือว่าเป็นคนที่มีแรงน้อยๆเนี่ยอันเนี้ยจะต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ผู้ชำนาญงานนะคะแต่ถ้าคุณร่างกายค่อนข้างแข็งแรงและเพิ่งเริ่มเป็นนะคะใน สามถึงสี่ วันแรกก็ยังอยู่ในข่ายที่ทานได้นะคะแต่ถ้าเป็นจนงอมแงมงอมแงมแล้วนะคะต้องให้แพทย์นะคะดูแลต่างหากนะคะแต่เป็นยาที่ดีแล้วออกฤทธิ์ชัดเจนมากแต่ต้องระวังสักนิดหนึ่งนะคะ รายการถัดมารายการที่สี่ค่ะอันนี้คือยาหอมสเปคไปที่ยาหอมนวโกฏค่ะกลุ่มยาหอมนวโกฏเนี่ยจะมีสรรพคุณในการช่วยการหายใจแล้วก็ช่วยขยายกลุ่มของพวกหลอดลมทำให้หายใจได้โล่งได้คล่องนะคะแล้วก็ทำให้ตัวเย็นก็ช่วยลดปัญหาเรื่องไข้ด้วยแล้วที่สำคัญเนี่ยกลิ่นของเขาชื่อยาหอมเนี่ยหอมจริงๆค่ะก็จะทำให้ระบบการหายใจของเราดีชงมาร้อนๆแล้วก็สูดดมเข้าไปเนี่ยกลิ่นของเขาก็ทำให้สดชื่นแล้วนะคะและพอเขาอุ่นกำลังจิบก็จิบไปเรื่อยๆเพราะคนเป็นโควิดต้องดื่มน้ำมากๆการดื่มน้ำน้อยก็ทำให้เกิดลิ่มเลือดได้ง่ายนะเพราะฉะนั้นจิบน้ำยาหอมเอาไว้อันนี้ก็ช่วยแก้ปัญหาถัดมาค่ะยาพาราเซตามอลค่ะอันนี้ถ้าไข้สูงจริงๆอยากจะดึงลงมานะคะชั่วครั้งชั่วคราวคุณติดไว้ใช้ได้ค่ะอันนี้คุณหมอก็แนะนำข้อหกค่ะต้องติดไว้ค่ะเพื่อการรอเตียงค่ะต้มยำค่ะเครื่องต้มยำไม่ใช่ตัวต้มยำนะเครื่องต้มยำและน้ำส้มสายชูทำยังไงคะขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดหรือแม้กระทั่งน้ำส้มสายชูเนี่ย เราต้มน้ำค่ะเอาขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอาจจะครบรายการหรือไม่ครบก็ได้นะคะสูดเข้าไปก็จมูกโล่งหรือถ้าท่านไม่มีชุดเครื่องต้มยำอย่างที่บอกนี้นะคะก็ใช้เป็นน้ำส้มสายชูค่ะหยดใส่ไปนะคะใน น้ำเดือดนะถึงเราต้มน้ำเดือดแล้วก็เอาน้ำส้มสายชูใส่ลงไปอาจจะสักช้อนสองช้อนนะคะให้กลิ่นฟุ้งขึ้นมาแล้วเราก็สูดไอนั้นก็จะทำให้เราหายใจโล่งเนี่ยแหละค่ะการรอเตียงอย่างมีประสิทธิภาพจริงๆแล้วก็คือการรักษาตัวเองในรูปแบบพื้นๆนะที่เราจัดการได้แล้วเราพบว่าหลายท่านเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะดูแลน้องโคนะคะได้สงบราบคาบเรียบร้อยนะคะภายในช่วงระยะเวลาไม่เกินสัปดาห์ก็ยังเคยพบมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่แน่นะถ้าเรารอเตียงอย่างมีประสิทธิภาพแบบนี้ท่านอาจจะไม่ต้องใช้แล้วก็ยกคิวของเราให้กับผู้อื่นที่เขามีปัญหามากกว่ากันนะคะถึงเวลาแล้วค่ะที่จะต้องมาช่วยเหลือดูแลกันไม่ว่าจะเป็นภาคแบบพวกเราชาวแผนไทยนะคะหรือแม้ว่าจะเป็นภาคจิตอาสาอื่นๆเขาก็ช่วยกันทั้งนั้นนะคะในช่วงนี้นะคะ ถ้ารอเตียงก็รออย่างมีประสิทธิภาพแต่ถ้าคุณไม่มีปัญหาเราก็มาช่วยคนอื่นกันนะคะวันนี้อาจารย์ธนภรไปก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่นะคะกับคลิปหน้านะคะถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็แชร์ไปแต่ถ้าตรงไหนผิดพลาดนะคะอาจารย์ต้องกราบขออภัยและก็ขอให้ครูบาอาจารย์นะคะผู้มีความรู้ทุกท่านช่วยแนะนำด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ